เชิญท่านนันทนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนันทนานันทวโรภาส ดิฉันขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงในระบอบประชาธิปไตยนะคะเพราะว่าท่านสวพิสิทธิ์ขออภัยที่เอ่ยนามท่านได้พูดถึงว่าการตั้งกรรมาธิการชุดนี้ไม่ต้องมีสัดส่วนจะเป็นเฉพาะคนที่ต้องการแก้ไขเท่านั้นเรียนเข้าใจว่าท่านเข้าใจผิดแล้วนะคะในกลไกระบอบประชาธิปไตย เรามีทั้งเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อย แต่เราจะทำตามมติเสียงข้างมากโดยเคารพเสียงข้างน้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าไม่ต้องมีสัดส่วน มีแต่พวกของเราเท่านั้นนั่นคือระบอบเผด็จการค่ะไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยท่านเข้าใจใหม่นะคะแล้วท่านเป็นสวที่อยู่ในกลไกระบอบประชาธิปไตยท่านปฏิเสธในการที่จะให้มีสัดส่วนของคนที่คิดต่างเข้ามาแปลว่าท่านกำลังยึดหลักของเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตยอันนี้น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งขอให้ท่านทำความเข้าใจใดๆก็ตามในที่ประชุมวุฒิสภาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรย่อมมีคนเห็นต่างย่อมมีสัดส่วนของคนที่คิดไม่เหมือนกันนั่นคือระบอบประชาธิปไตยเมื่อไหร่ที่ท่านบอกว่าไม่ต้องมีสัดส่วน มีแต่พวกเดียวเท่านั้นนั่นคือระบอบเผด็จการค่ะเข้าใจไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ